สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราพามาชมสถานที่จัดงาน ลอยกระทงในค่ำคืนนี้นะครับ อยู่ที่บริเวณ ลานกีฬา อบต.หนองอึ่งนะครับ นำโดยท่านประธาน ท่านเล็กท่าน รองนายกครับ ท่านรองบุญยืนนะครับมาดูนะครับโอ้สถานที่วันนี้ เจ๋วเลยนะครับวันนี้นี่หมอลำซิ่งครับนี่ครับ อ้าวสวัสดีครับท่านครับ โอ้
ผมโทรหาพ่ออยู่ยังไม่ติดเลย
พอออกติดงานอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงค่อยโทร สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ อ้าวมีงานอะไรครับท่านครับ
ก็คือตัวนี้กำลังตั้งพนักงานทั้งปลัดและก็เจ้าหน้าที่กำลังเตรียม สถานที่มาแรง
สวัสดีครับท่านครับ
ตำบลหนองอึ่งครับสิมีงานประเพณีลอยกระทง
โอ้ย ท่านประหลัดลอยกระทงบ่ครับโอ
แม่นี่คือเวทีนางนพมาศครับ
้นี่เวทียังงามเลยเนาะ
ครับครับครับ
หมอลำกับต่อกันเลยบ่ครับ
ต่อเลยครับ
โอ้ ปีนี้
ไม่ได้ว่ามันจะได้แล้วว่าแต่แมลงมาเบิ่งจังสีงาม
บ่เอาจังที่แล้วมันก็ต้องเบื้อง
จังสีก็ได้แบบนี้ล่ะมันยังแบบ
หลัง ปุ่นโอ้สถานที่โอ้สุดยอดอี
ดีแห้งดีแห้งบ่
ดีแห้งครับ แล้วก็เอาแต่โค้งมาในเขาท่า เพราะว่ามันฝนบ่ตกเนาะ สุดยอดเลยโอ้ย สถานที่ยังงามเลยครับทางไปเนี่ยเนาะ
แม่
มองมีสระน้ำก็เอิ้นสระหยังก็ครับ
สาอบต
สระ อบต.เนาะแต่ก่อนนี่เลี้ยงปลาเนาะ
สะ ครับสะข้างอบตเรา
ข้างอบต.
สระข้างที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอึ่งสระน้ำค่ะ
ที่ทำการ นั่นครับท่านปลัดครับ มันต้องมีชื่อทางการเนาะ
ค่ะ
ครับผม
สระน้ำข้างที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอึ่งค่ะ เป็นสระที่เราลอยกระทงทุกปีค่ะ ค่ะเราจัดทุกปีค่ะ
อ๋อนี่ครับ สุดยอดมากครับ
ปีนี้ท่านนายกท่านก็จัดยิ่งใหญ่นะคะ มีทั้งประกวดหนูน้อยนพมาศมีการแสดงมีดนตรี
อืม ครับ พูด
นะคะ ค่ะ
คาดว่าวันนี้มีหมอลำซิ่งด้วยใช่ไหมครับได้ยินข่าว
ค่ะมีหมอลำซิ่งด้วยนะคะ
โอ้
ค่ะ
สุดยอดจริงครับ
ยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้อง
ครับ
ในเขตตำบลแล้วก็พื้นที่ข้างเคียงมาเที่ยวลอยกระทง
ครับ ครับ
ของตำบลหนองอึ่งเรานะคะ
ครับยิ่งใหญ่เลยปีนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะยิ่งใหญ่เลยค่ะ จัดน่าจะยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
สุดยอดจริงๆครับ
ก็ขอเชิญชวนนะคะค่ะ
ครับขอบคุณครับท่านปลัดครับเอาละ
ค่ะ
วันนี้พาชมบรรยากาศครับนี่ครับบรรยากาศในงาน ไม่ใช่ธรรมดานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูสระนะครับบริเวณที่ลอยกระทง
พออยู่ใช่ไหม
อยู่ครับ
เดี๋ยวผมไปยืม
ไปยืมเลยครับ มาดูทีมงานครับทีมงานสวัสดีครับ ทีมงานนี่จัดสถานที่จะสวยไม่สวย ขึ้นอยู่กับทีมงานนี้นะครับนี่ครับโอ้ดูป้ายสวยงามเลยเนาะ
ขึ้นอยู่คนจัดค่ะ
คันคนจัดด้วย ตัวนี้จะขึ้นฉากหลังเลยใช่ไหมครับ โอ้ตอนนี้กำลังจัดเวทีครับ โอ้หมอลำซิ่งเลยนะนี่ ไปดูสระครับพาไปดูสระ
ไม่เคยเห็นสระนะคะ
ไม่เคยครับไม่เคย
ไปเลยนี่เลย
ไปตามนี้เลย
ไปตามภาคเขาจับ
โอ้หัวซักเลยดิ ที่จุดพลุครับตัวนี้ครับ โอ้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  โอ้ทางคือบอดีแท้ นี่ ทางเดินนะครับโอ้ประดับผ้าธงชาติไฟสวยงามเลยนะครับ คาดว่าค่ำคืนนี้เนี่ยเป็นค่ำคืนที่ สวยงามครับพระจันทร์เต็มดวงครับ ในวันเพ็ญเดือน12โอ้15 ค่ำเดือน12โอ้ลงไปผิดครับโอ้ขออภัยครับ15 ค่ำเดือน12โอ้โห นี่คาดว่าตอนกลางคืนนี่ยามค่ำคืนนี่จะสวยงาม วันนี้ ขอให้ท้องฟ้าโปร่งโล่งนะครับจะได้เห็นพระจันทร์สวยงาม โอ้ปรับอย่างสวยงามเลยทีเดียว ประดับประดาด้วย ไฟครับไฟแสงสีครับ นี่กลางคืนนี่จะสวยงามครับ นี่มีไฟเสาไฟยาวๆ ตลอดแนว รั้วทางนู้นทางเข้าครับ นี่คือบริเวณจัดงาน วันลอยกระทง ที่อบต.หนองอึ่งครับ เป็นสระน้ำ ที่สวยงามเลยทีเดียว น้ำอาจจะขุ่นหน่อยครับเพราะเลี้ยงปลา <laughs> เราทำสถานที่อย่างดีเลยครับท่านนายกครับ และคณะ ผู้บริหาร เป็นหนองน้ำ สระขนาดใหญ่ครับตัวนี้ครับ ปีนี้น้ำอาจจะขุ่นหน่อยนะครับ แต่มันก็ลอยได้นะครับ ขอเชิญชวนนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ ให้ มาเที่ยวงานลอยกระทงที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอึ่ง จัดขึ้นมาในวันนี้ เย็นนี้นะครับ ตอนนี้ กำลังจัดเตรียมงานอย่างเข้มข้นเลยนะครับแต่ละคนก็เตรียมสถานที่ นักเรียนก็ ทางโรงเรียนก็ให้ จัดทำกระทงครับ ให้ทำกระทง เพื่อที่จะมาร่วมลอยใน คืนนี้ครับ นี่คือบรรยากาศ ปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วครับ สถานที่ก็ดีครับ ติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม